ครับผม
เอาบอสค่ะอีกทีหนึ่งกับ Newtamins ครับเป็นไงฮะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เรามาได้ไง
ครับผม ก็จริงๆรู้สึกดีใจครับผมได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับ
อืม
Newtamins นะครับผมก็เป็นเกียรติมากเลยครับผมตื่นเต้นมากไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เดี่ยวเป็นของตัวเองเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยก็อยากจะขอบคุณพี่โบ๊ทพี่นิวมากที่แบบให้โอกาสแล้วก็ไว้วางใจ
จริงเราเราในฐานะแฟนเราตัดใช้เวลาตัดสินใจนานไหมในการเลือกผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งเพื่อมาเป็นมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
คือ ครับผม ก็จริงๆคือสำหรับผมผมรู้สึกว่าใช้เวลานิดค่อนข้างค่อนค่อนใช้เวลาเหมือนกันครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะถ้าการที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยกับการที่ต้องบอกอ่าคนที่เราเรารักเนี่ยให้เขามาใช้เหมือนเราเนี่ยเราต้องเราต้องมั่นใจว่าสินค้าเนี่ยต้องดีจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็ได้ลองทานอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็จริงเห็นผลจริงตอนนี้ทานไปประมาณสามกระปุกแล้ว
อืม อืม
ก็ดีขึ้นเลยครับผมก็คือแบบใช้ชีวิตแบบเราก็รู้สึก happy ด้วยเนาะเวลาเราไปทำงานเราต้องไปแต่งหน้าอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็แบบเฮ้ยช่างแต่งหน้าก็ชมว่าเออหน้าแบบดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบร่างกายเราสุขภาพเราดีขึ้นผิวพรรณอะไรเงี้ย
ดีขึ้นแต่งหน้าง่าย ที่จริงโปรเจกต์กับ Newtamins ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกที่เมื่อกี้ที่เราบอกมาแล้วว่าอืม
ครับผม ก็จะมี
วันนี้มีงานกันมี
พอซียูใช่ครับวันนี้ก็เป็นงานแฟนมีตเปิดตัวครั้งแรกของ Newtamins ครับผมก็ตื่นเต้นมากวันนี้มีหลายโชว์มากๆครับผมมีโอ้เยอะมากวันนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ที่ไม่ไม่เคยได้เห็นเลยครับผมจะได้เห็นร้องเล่นเต้นอ่าแล้วก็มีแบบแจมกับเครื่องดนตรีอะไรด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อ่า ที่จริงบอสมี fan meet มาหลายครั้งแล้วพอสมควรแต่ครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไงบอส
ครั้งนี้เป็นแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกครับผมที่รู้สึกว่ามีความพิเศษก็คือตรงที่ว่าเราได้ทำอย่างที่บอกไปครับ
เออหลายอย่างมาก
ถ้าผม spoil ได้ไหมอาจจะแบบ
อ่า spoil spoil นิดนึง spoil นิดนึง
อาจจะแบบมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำท่าละกันทำท่าละกันเดี๋ยวผม
อ่าอ่า
spoil เยอะไป <laughs> ครับผม
ที่จริงเราเตรียมตัวนานไหมสำหรับงาน fan meeting fan meeting ครั้งนี้
เตรียมตัวนานไหมอ่าใช้เวลาจริงๆเราไม่ค่อยได้มีเวลาซ้อมครับผมแล้วก็ถ้าซ้อมทีก็ซ้อมเกือบทั้งวันครับผมก็ใช้เวลาหนักหน่วงเหมือนกันในห้องซ้อมครับ
อืม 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 อ่า ในการวาง line up ว่าเออช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้เรามีส่วนจัดตัดสินใจมากน้อยขนาดไหนบอส
อ่า ใช่ใช่ ก็จริงๆคืนนี้คือเราอย่างที่บอกครับเราก็จะมีคิวตารางงานของก่อนหน้านี้ที่ที่แบบที่เราต้องไปทำงานอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีอ่าเตรียมตัวกับอะไรบางอย่างด้วยก็เลยแบบคิวอาจจะวันซ้อมค่อนข้างน้อยนิดนึงแต่ว่าพอวันซ้อมจริงๆเราก็ซ้อมด้วยเวลาที่เยอะมาก
อ่า อ่า จะมีจะมีซีนเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้อาจจะเกิดจะมี guest รับเชิญหรือว่าอะไรอย่างนี้
ๆเฮ้ยซีนเซอร์ไพรส์เหรอผมรู้สึกว่าทุกทุกโชว์ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของผมนะ
อ่า
ใช่ครับทุกโชว์เป็นเซอร์ไพรส์ของผมเลยหมดเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆที่ตัวผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
อืม อืม จริงเหรอ
ใช่ตัวผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบ จะพอใจทุกคนไหมอะไรเงี้ยแต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ
อ่า งั้นแสดงว่าวันนี้แฟนคลับเป็นหนิมแน่กับบอส
ผมว่าวันนี้ อิ่มจนแบบนอนหลับฝันดีเลยครับผม
แต่เร็วๆนี้เราก็จะมีโปรเจกต์ fan meet ที่เชียงใหม่
อ่า ใช่ครับผม
ใช่กับทีมใช่ไหมกับน้องบอส
ใช่ครับกับมีไมวายครับผมเร็วๆนี้ก็ประมาณเดือนเดือนหน้าแล้วครับพฤศจิกายนนะครับ
มีวาย อืม
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ fan meeting ที่เชียงใหม่เนาะอันนั้นก็จะมีครบเลย Love in the Air ครับผมมีบอสมีโนอึลมีฟอร์ดมีพี่พีทนะครับผมก็อยากจะฝากงาน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเดินสายไปต่างจังหวัดสำหรับ
มีเชียงใหม่
Love in the Air
เป็น ครั้งที่สองแล้วครับผมใช่ที่เป็นแฟนครั้งแรกไปโคราชมารอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็เชียงใหม่ครับผมก็จริงๆคือต้องบอกว่าได้ผลกระสอบเอ่อผลกระสอบแล้วผล
ที่สอง ผมเอาไปโคราชมาครั้งหนึ่งก่อนหน้า ตอบผลตอบรับ
ผลตอบรับกระแสตอบรับนะครับที่ดี
โคราช
นะครับที่ที่โคราชนะครับก็เลยมีอ่า fan meeting ที่เชียงใหม่
เคยเรียก ทางแต่ว่าแฟนคลับทางชาวเหนือเรียกร้อง
ครับผมเจ้าเหนือเรียกห้องครับ
ชาวเหนือเรียกร้อง ที่เราต้องเตรียมอะไรไปโชว์เพราะเป็นเหนือนะเป็นเหนือมันมันต่างกับอีสานนะ
โอ้ เหนือจริงอีสานเราก็มีโชว์พิเศษแล้วเราขึ้นไปเหนือเราก็ต้องมีพิเศษกว่าหรือเปล่าก็คือเราก็ต้องไป
เออ อืม
พี่สาวพี่สาวครับอ่า
เออ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว spoil เยอะเนี่ยให้ผมเดี๋ยวผม spoil เยอะทำไงเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะฮะ
งั้นแสดงว่าทั้งสี่คนจะต้องมีความพิเศษเป็นเหนือใส่เข้าไปแน่นอนสำหรับแฟนมีตที่
อ๋อ มีความเป็นเหนือแน่นอนครับโดยเฉพาะผมครับเหนือหนุ่มเหนือจะไปแอวเหนือเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราต้องถนัดติดแสดงว่าเราเป็นเจ้าบ้านเหรอบอย
ก็จริงก็ไม่ไม่ได้เจ้าบ้านหรอกครับผมแล้วก็จะพาทุกคนไปไปทานอาหารเหนือกัน
อืม งั้นแฟนๆชาวเหนือเตรียมรับความพิเศษจาก Love in the Air ได้เลย
ใช่ครับผมเตรียมรับ ความความม่วนนะความสนุกสนานเลยครับผม
อ่าความม่วน อีสานแล้วเหนือแล้วจะพาไปทางใต้บ้างไหมฮะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องรอติดตามเร็วๆนี้เลยครับผมก็ไม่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 รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าต้องรอติดตามทาง
อ่า
มี วาย Official เลยครับ
งั้นแสดงว่าแฟนๆทางใต้ต้อง
ใช่
คอมเมนต์มาแล้วแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไปโคราชแล้วเอ้ยเอาอีกแล้วเราไปเชียงใหม่แล้วแล้วเรามี
มีเสียงเรียกร้อง อ่า อืม
อ่ากระแสตอบรับที่ดีอีกอาจจะได้ลงไปหาคนที่ใต้ด้วยครับ
อืม งั้นแฟนๆที่ใต้ต้องเรียกร้องมานะ
ใช่ครับที่ร้องมานะครับ
เอาพ่อจ๋าเปิดโปรเจกต์ออกมาแล้วเหมือนกันสำหรับมีไมวายซีรีส์เรื่องใหม่ของเราสองคนบอสกับโนอึล
ครับ ครับผม
เป็น ไงฮะครับ
The Boy Next World นะครับผมก็เป็นซีรีส์
อ่าฮะ
เรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับเป็นบทนำเนาะเป็นเซอร์รัสครับผม
เป็นไงฮะครับโปรเจกต์นี้กดดันมากน้อยขนาดไหนการกลับมาอีกครั้งของบอสกับโนอึลหลังจากที่แบบว่าน่า Love in the Air แล้วก็ห่างมาสักพักแล้วอะไรเงี้ย
ครับผมก็ ถามว่ากดดันไหมสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่า กดดันแต่ว่าไม่ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากกว่าเพราะว่าเราได้แสดงในบทที่แตกต่างขึ้นครับผมท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมในตัวบทของเซอร์รัสก็จะเป็นคนแบบเย็นชา ใช่ไหมฮะแต่คือตัวผมเองเป็นคนที่แบบ เราเนี่ยเราพูดคุยกันแบบเออเฮฮาพูดคุยสนุกอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกมาได้ดีไหมแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ยังบทบาทในเรื่องมันแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้ายังไง
จริงๆบทบาทในเรื่องผมรู้สึกว่าอ่าอย่างอย่างพี่พายุใช่ไหมครับเขาก็จะมีความแบบสุขุมมีความแบบมีเล่ห์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เซอรัสเนี่ยเขาจะเป็นแบบสุขุมนิ่งเยือกเย็นเย็นชาเลยเขาจะแบบ
พี่พายุ
แสดงแบบ ความอบอุ่นให้แค่ผู้การเห็นคนเดียวเท่านั้น ใช่ครับในเรื่อง
น่าจะเป็นบทถนัดของบอสพอสมควรนะสำหรับบทความเย็นชา
จริงผมผมรู้สึกว่าผมเย็นชาเหรอผมว่าผมไม่ใช่คนเย็นชานะผมเป็นคนที่แบบว่าดุกดิกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็เป็นอีกหนึ่งบทที่ท้าทายเหมือนกันครับอยากอยากลองทำอยากลองแสดงเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากจะนำเสนอ อ่าการแสดงในรูปแบบของเราเหมือนกันว่าจะ present มันออกมายังไง
กับโน่นการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนสำหรับ
ครับก็จริงๆเรา
ซีรีส์เรื่องใหม่
เราคุยพูดคุยกันเยอะมากครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ดีกว่าเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่าเหมือนเราได้มีประสบการณ์ในการแบบถ่ายทำมาแล้วเนาะ อ่าด้วยการมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย กับอีกเนี้ยเรื่องใหม่เนี้ยเราจะทำให้เต็มที่กว่าเดิมในใน part ของผมผมก็ตอนนี้ก็มีการแบบออกกำลังกายแล้วก็ มีการแบบเรียนการแสดงอะไรอย่างนี้เตรียมตัวไปด้วยนะครับ
เตรียมเตรียม เริ่มริทูกันนี้ยังครับ
ลีทูตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ครับผมก็ขอเป็นความลับอุบไว้ก่อน นะ
แต่นี่เขาประกาศมาพร้อมกันสองเรื่องเลยทั้งของบอสโนเอิญแล้วก็ฟอร์ดพีทอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันเหมือน Love in the Air ไหมฮะ
อืม อันนี้จะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันครับผมจะเป็นคนละเส้นเรื่องเลยคนละจักรวาลเลยแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะไปโผล่อะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าจะมีไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า ยังก็ไม่ถึงยังบอกไม่ได้ว่าจะมีโอกาสที่จะเออมา
ยัง
cross กันบ้างไหม
ส่วนตัวผมยังบอกไม่ได้จริงๆครับ
โอเคนี่นะ อันนั้นพี่ให้ฝากแล้วกันครับผลงานของบอสที่จะได้ติดตามกัน
ได้ครับผม โอ้ ผลงานของผมที่ได้ติดตามกันนะครับผมก็อยากจะฝากอ่า Booming Boss Newtamins ของวันนี้ด้วยนะครับผมเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกของ Boss นะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะฝากโปรเจกต์ใหม่ครับผมของ มี ไม วาย ครับผม The Boy Next World คนละกาลเวลาครับผมก็จะได้ติดตามในเร็วๆนี้แล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกความเคลื่อนไหวของ ผมนะครับผมที่ มี ไม วาย Official ได้เลยนะครับหรือว่า Account ส่วนตัวของผมได้เลยนะ B O S S C K M ครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ขอบคุณคร
ครัับขอบคุณครับ
บ
อินเสิร์ตค่ะ